สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Glory Glory Man United ทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นเพจเวอร์ชั่นใหม่แล้วก็ได้ฤกษ์เปิดตัวช่อง YouTube อย่างเป็นทางการนะครับ วันนี้วัน จันทร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมาก แค่อยากจะมาระบายนิดหน่อยเกี่ยวกับเรื่องเพจที่เปิดมา 11 ปีแล้วโดน report ในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียน ถึงความ sensitive ของคนกลุ่มหนึ่งแล้วกัน ที่อาจจะสร้างผลกระทบในเชิงความรู้สึกนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรเพจมันสร้างได้เรื่อยๆนะครับ ขอให้มีแฟนเพจคนเดิมๆอยู่ก็โอเคแล้วผมไม่เน้นยอด กดไลค์ถูกใจนะครับ ยกเว้นคลิปนะ กดไลค์ถูกใจให้หน่อยนะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่มีประเด็นอะไรมากนอกจากเกมเมื่อคืนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไป 3-0 ซึ่งผมก็ได้ดูเกมเต็มเกม เบื้องต้นเนี่ย รูปเกมโดยรวมถือว่า เราดูดีขึ้นจากตัวผู้เล่นที่กลับเข้ามาจากอาการบาดเจ็บเนาะ อย่างเช่นกองกลางเนี่ยคาเซเมโร่เองก็เริ่มเข้าล็อกเข้ารอยมากขึ้นนะครับ จากอย่างลูกแรกที่ไปตามสกัด บอลช่วยให้ฮอยลุนเนี่ยหลุดเข้าไปยิงนำ 1-0 นะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆก็คอยคุมจังหวะเกม จุดเนี้ยน่าสนใจตรงที่คู่กลางเนี่ยมันเป็น วัยเก๋า กับวัยเด็กอย่าง โคบี้ไมนูนะครับ ซึ่งเล่นๆไปเล่นมาเนี่ย ไอ้หนูคนเนี้ยน่าจะขึ้นเป็นกำลังหลัก หรือมีค่าตัวระดับ100 ล้านได้เลยง่ายๆนะครับ ถือเป็นเพชรเม็ดงามอีกเม็ดหนึ่งที่โผล่ขึ้นมาในช่วง ยุคของเทนฮาก ส่วน รูปเกมโดยรวมเมื่อคืนที่ยิงได้ 3-0 ต้องชื่นชมทีมด้วยเนื่องจาก วิธีการเล่น ไม่ ระยำตำบอลเหมือนที่เคยผ่านมานะครับ พอตัวหลักๆกลับเข้ามาแล้วเทนฮากเริ่มเปลี่ยน แนวทางการเล่นอย่างเช่นทางขวาเนี่ยไม่บ้าบอใช้แอนโทนี นะครับ โดย เปลี่ยนเอากานาโช ซึ่ง พอได้เล่นแล้วเนี่ยทางขวาเนี่ย ก็กลายไปเล่นดี เพราะว่าไม่ต้องล็อก ไม่ต้องอะไรมาก เข้าขวาปุ๊บเปิดได้เลยนะครับ แล้วก็การประสานงานระหว่างปีก อย่างตัวอย่างเช่นมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยหลังจากเกิดประเด็นไปปาร์ตี้เมาเตกิล่า 12 ชั่วโมงเนี่ย แล้วก็โดดซ้อมอ้างป่วยเนี่ยก่อนที่จะโดนเทนฮากด่าเนี่ยกลับมา 2 เกมเนี่ย เล่นดีนะครับ รู้สึกว่าจะกลับมาเป็นคนเดิมเหมือนดึงสติได้นะครับ ซึ่ง ไม่ตะบี้ตะบันเลี้ยงทุกจังหวะมีส่ง มีทำชิ่งกับเพื่อนอย่างได้เห็นกันอยู่ นะครับทีเนี้ยซ้าย โอเคละรัชฟอร์ดมันเริ่มกลับมาเป็นผู้เป็นคนขวา ก็เพิ่งจะเจอว่ากานาโชเล่นได้ บอลไปหาฮอยลุนมากขึ้นมีการส่งบอลให้ฮอยลุน ได้มีโอกาสลุ้นทำประตูนั่นเป็นสาเหตุที่เขาเนี่ยเริ่มยิงประตูได้เรื่อยๆติดต่อกัน4นัดติดนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมกับเกม ลงมาเชื่อมเกม ในช่วงเวลาที่เกมตันๆนะครับตรงกลาง จุดหนึ่งที่ เสียหายในเกมเมื่อคืนก็คือการเสียเลซันโดมาติเนสจาก เรียกได้ว่าอุบัติเหตุก็ได้ที่นักเตะเวสต์แฮมเนี่ยเสียหลักแล้วก็ล้มมาทับ ช่วงเข่าซึ่งน่าจะอาการหนักพอสมควรเพราะเจ้าตัวส่ายหัวนะครับการขาดไปเนี่ย ผลกระทบเยอะมากเพราะหนึ่งมาติเนสเนี่ยเป็นคนที่ครองบอลและออกบอลฉลาดมากและอยู่ตรงแดนหลังเนี่ยทำให้ คู่ต่อสู้เนี่ยไล่ไม่จนพอไล่ไม่จนเนี่ยทีมมันก็ ไปต่อได้ พอเสียเนี่ย ลำพังจะพึ่งวารานหรือ คนอื่นเนี่ย ก็อาจจะกลับไปรูปแบบเดิมนะครับก็คือโดนเพสหนักๆเข้าเริ่มสเปะสปะ เพราะไม่มีใครไม่มีกองหลังคนไหนเนี่ย จ่ายบอลดีเท่ามาร์ติเนสเลยเพราะงั้นการแกะออกมาจากแนวหลังเนี่ยยิ่งเล่นกันแบบ เท้าต่อเท้าตั้งแต่ประตูเนี่ยมาร์ติเนสจึงเป็นปัจจัยสำคัญมากที่ขาดไม่ได้แต่น่าจะขาดยาวแล้วแหละ หลายเดือนอยู่นะครับ ก็ต้องรอดูผลสแกน ให้ละเอียดอีกทีนึงว่าการบาดเจ็บรอบนี้จะหายไปนานกี่เดือนนะครับ ส่วนแฮร์รี่แม็กไกวร์เมื่อคืนก็ เฟ้อฟ้า เหมือนจะกลับมาทรงเดิมแต่ว่าก็ใช่ว่าจะผิดพลาดเยอะนะครับเมื่อคืนก็เล่นดีอยู่ พอสมควรการวางบอลของเขาก็ช่วยให้แมนยูไนเต็ดแกะเพชรได้การโยนข้ามฟากระยะไกลก็พอแม่นอยู่พอตัวแต่ก็มีจังหวะ ช้า อย่างที่โดนฉกบอลดีที่เวสต์แฮม ฟอร์มหลุดนะครับ ฟอร์มหลุดมาหลายนัดละไม่งั้นอาจจะไม่ได้ชนะง่ายขนาดนี้นะครับ ก็ รูปเกมเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นเกมแรกที่ยิง 3-0 clean sheet แล้วก็2นัดเนี่ยแมนยูไนเต็ดยิง7ลูกนะครับ ก็ถือว่าเกมรุกเริ่มกลับมาละก็เหลือปัญหาเรื่องเกมรับนี่แหละถ้าไม่เสียง่ายๆเนี่ยแต้มน่าจะช่วยให้แมนยูไนเต็ดลุ้น top 4ได้อย่างเหมือนที่เทนฮากเขาตั้งใจไว้นะครับ โอเคก็เบื้องต้นคลิป นี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ แล้วก็ผมรบกวนแฟนเพจเก่าๆ ที่อยู่ในเพจ Glory Glory Man United อันเดิมนะครับ ผมแชร์ลิงก์ฝากเพื่อนแชร์ลิงก์เข้าไปนะครับ ในเพจใหม่ก็กวนเข้ามาติดตามที่เพจใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ไปเลยทีเดียว ผมขี้เกียจที่จะไปแจ้งให้มีการตรวจสอบเพจละ เพราะว่าเนี่ยก็แจ้งมาหลายวันละ ก็เงียบก็นิ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าโดนด้วยข้อหาอะไร หรืออาจจะเป็นเพราะเรื่องรอยสักที่เซนซิทีฟกันเหลือเกินนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าในโพสต์นั้นนะมันก็ไม่ได้มีข้อความที่เหยียดว่าคนที่สักเป็นคนไม่ดี เพราะไม่มีแน่นอนนะครับ ก็ยังไงก็เพจใหม่หวังว่ามันไม่ปลิวแล้วกัน ผมก็ยังยึดแนวทางเหมือนเดิมสไตล์เดิมนะครับ ที่ทำมา 11 ปีนะครับ ไม่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไม่ได้นะครับ ก็ส่วนในช่อง YouTube เนี่ยก็จะสไตล์ประมาณนี้แหละครับ ก็พูดคำหยาบมากไม่ได้แต่ช่องปลิวอีกนะครับ ก็หวังว่าแฟนเก่าๆที่เคยติดตามที่เคยพูดคุยกันในเพจจะเจอเพจใหม่นะ หวังว่าอย่างนั้นนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ